มี community ใหม่ๆ เริ่มเล่น เริ่มสนุก เริ่มมีเพื่อน แล้วก็เริ่มมีการนัดเพื่อน นัดไปนัดมาอาจจะไปเจอ <laughs> someone <laughs> อะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นนะคะ ซึ่งดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์บ้านอิ่มสุภกะ บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น EP ที่ 2 ในหัวข้อที่มีชื่อว่า เทวดานางฟ้ามีอะไรอยากบอกเรานะคะอ่ะก็เดี๋ยวแตงกวาจะเปิดไพ่เลยนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดู EP ที่ 1 ไปดู EP ที่ 1 นะคะ ซึ่ง <laughs> ส่วนใหญ่จะนั่งเมามอยมากกว่าในตอนต้นเพราะว่าหายจากการนั่งอ่านไพ่แบบนี้มานานก็เลยทักทาย follower สักหน่อย แล้วก็บอกเล่าว่าไปไหนมา เพราะว่ามีคนบอกว่าคิดถึงอ่ะ <laughs> เราก็เลยแบบว่าเล่าให้ฟังอ่ะ เราบอกเขาว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังไง แล้วก็นี่คือไพ่ของทุกๆคนที่ดึงดูดมานะคะ ของ EP ที่ 1 แล้วอันนี้มา EP ที่ 2 นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูต่อกันเนาะเทวดานางฟ้ามีอะไรที่อยากบอกเรานะคะแล้วมีอะไรที่เราควรจะรู้บ้าง ใช้สำรับที่ตังกวาบอกไปแล้วใน EP ที่ 1 ไปดูใน EP ที่ 1 ตังกวาขอเปิดต่อก่อนเลยนะคะ เห็นไหม คิดถึงกันบ้างไหม ยังไม่อ่านอีก ชิลจัด มาดูค่ะเนี่ยเห็นไหมมันต้องชิลไง ชีวิตมันต้องชิลเพราะอะไรคะคุณจะได้เที่ยวไงคะเออ คุณจะได้ไปเที่ยวไงคะเพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสเนาะชีวิตอะเวลาเราอยู่ใน flow อะชีวิตมันจะแบบราบรื่นแต่ว่ารู้สึกด้วยนะว่าการจะได้ไปท่องเที่ยวของคุณอะมันจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันจะเป็นอะไรที่เหมือนแบบ คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อน แต่มันจะแบบ flow อะมันเหมือนแบบมีเทวดานางฟ้าจัดสรรให้คุณนะนึกออกไหมมันจะง่าย มันจะ flow มันจะเหมือนแบบบางคนนะอาจจะแบบได้รางวัลอะไรที่แบบทำให้ได้ไปเที่ยวฟรีอะไรแบบเนี้ยหรือแม้แต่แบบคุณอาจจะแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มี work life balance ดีขึ้น หรือบางคนสามารถแบบเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพอดูดีในภาพเนี้ยค่ะ ก็เหมือนเขาทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยอะ่ะ แล้วก็happy เนาะแต่ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยบางทีมันก็แบบ ก็ดูนิดนึงเนาะว่าแบบ คุณจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ คุณจะโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้มากแค่ไหน เพราะว่าบางครั้งอ่ะ อย่างสมมติว่าเวลาเราไปเที่ยวอ่ะ เราก็น่าจะซึมซับเนาะ เหมือนกับแบบ เราอยู่ต่อหน้าใคร เราก็อยู่กับเขาจริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะซึมซับมากกว่าที่แบบ เราอยู่ต่อหน้ากันแต่เราเล่นมือถือ <laughs> ใช่ไหมหรือว่าเราไปเที่ยวแต่เราแบบนั่งทำงาน แต่ว่าในบางทริปถ้าเรารู้สึกว่า มันก็ทำแบบนั้นบ้างก็ได้แต่ว่ามันก็ชีวิตไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ Concealing เนี่ยจาก EP ที่1อ่ะมันเหมือนกับคุณมี challenge มาค่อนข้างเยอะมาตลอด อาจจะแบบ แทบทั้งชีวิตของคุณอ่ะ คุณก็เลยต้องเป็นแบบวีรบุรุษวีรสตรีเลยอ่ะ นั่นแหละมันเลยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องไปพักผ่อนผ่อนคลายบ้างแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเทวดานางฟ้าจะช่วยจัดสรรให้ แล้วตั้งก็รู้สึกว่าบางเรื่องที่คุณยังหาทางออกไม่ได้อ่ะ ลอง connect กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเทวดานางฟ้าประจำตัวคุณเนาะ ท่านอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณสามารถ connect กับท่านได้ หรืออย่างน้อยขอ connection ขอพรที่ทำให้คุณน่ะ ได้ไปเจอคนที่คุณสามารถแบบ พูดคุยด้วยแล้วชี้ทางสว่างให้กับคุณการที่คุณมาดูช่องแตงกวามันก็อาจจะแบบช่วยชี้ทางสว่างให้คุณหรือว่าให้พลังงานดีๆคุณก็ได้ใช่ไหมเพราะแตงกวามี energy healer อยู่แล้วนะคะ บางทีแบบยังไม่ต้องทำอะไร เอ้ยอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะ <laughs> จริงๆ คือไม่ต้องทำอะไรบางทีแบบ เขาก็ได้พลังงานที่แบบรู้สึกว่าเขาฮีลใช่ไหมเวลาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นแหละ คนที่มีhealing energy อะนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะเป็นอย่างนั้นกันทางนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วตั้งความรู้สึกว่า คุณอาจจะได้รับคำบางคำที่เป็นคำที่ดีดีต่อใจ รู้สึก ดีต่อใจใจฮีลใจทำให้ใจฟูหรือเป็นคือเจอคนที่แบบมีempathy มีความเห็นอกเห็นใจ เข้าใจคุณให้ คำแนะนำข้อเสนอแนะที่ดีกับคุณ หรือแม้แต่อาจจะช่วยเยียวยาบาดแผลภายในที่เป็นอาจจะเป็น childhood wound เลยก็ได้นะ เป็นแบบว่าบาดแผลตั้งแต่วัยเด็ก ขออีกนิดนึงสำหรับนี้ เห็นไหมมันต้องชิล เนี่ยช่องแตงกวาเลยชอบเอาเพลงมาใส่ไง ก็ไปดูนะ <laughs> ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย relax บ้าง คุณเริ่ม connect กับอะไรที่มีความเป็นธรรมชาติ เริ่ม connect กับอะไรที่เป็นเหมือนกับสมดุลของหยินและหยางมากขึ้น ไม่ซีเรียสจริงจังจนเกินไปอ่ะ เหมือนหา balance หรือ ปรับให้ตัวเองมีความเป็น energy ที่มีความสนุกมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วมันจะช่วยฮิวทั้งตัวคุณและคนอื่น เนี่ยคือแบบสิ่งที่เผลอๆเกิดขึ้นไปแล้ว และกำลังจะเกิดขึ้น แล้วคุณก็จะพบอะไรมากขึ้น แล้วก็เนี่ยแหละจาก EP ที่1คุณก็จะไปสร้างสรรค์ชีวิตได้อย่างดี มากขึ้น สร้างสรรค์ในทางที่ดีนะอ่ะ <laughs> ผมติด มาที่Magical Mermaids and Dolphins นะคะ เปลี่ยนสำรับบ้าง เนี่ยแตงกวาบอกแล้วเห็นปะ play time คุณต้องเล่นนะคุณต้องรู้จักเล่นบ้างอ่ะ เห็นปะแตงกวาเล่นสนุกเลยนะ EP 2 EP มาเนี่ยเห็นปะคือ energy มันเป็นแบบนี้จริงๆเนาะ พลังงานมันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นจริงเสมอแล้วมันแบบ คือบางคนเขาจะบอกว่าไพ่ไม่โกหกพลังงานไม่โกหกแตงกวาไม่อยากใช้คำนั้นแตงกวาเลยจะพูดว่าเป็นจริงเสมอเพราะแตงกวาอยากใช้ภาษาที่เป็นแบบ toward language คือภาษาที่มุ่งไปสู่เป้าหมายเราก็ไม่ต้องพูดว่าไม่อย่างงู้นไม่อย่างนี้ใช่ไหม นั่นแหละนะคะ มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องสมดุลน่ะ แล้วก็เล่นให้มากขึ้น ใจดีกับตัวเองมากขึ้น สนุกมากขึ้น แล้วคุณจะไปสร้างสรรค์อะไรได้ดีมากขึ้นด้วยอ่ะ ช่วยคุณในการเสกสร้างและ manifest ชีวิตของคุณด้วยเนาะ คุณได้รับการปกป้องนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าของคุณ คุณเป็นที่รัก นี่คือ message ของคุณ และ ท่านไม่ได้ปกป้องแค่ตัวคุณนะ ปกป้องคนที่คุณรัก ทรัพย์สมบัติของคุณด้วยซ้ำจากเบื้องบนนะคะ แล้วก็แตงกวาได้ message นี้ มัน pop up ขึ้นมาเลยแตงกวาจะบอกว่าอะไรที่เป็นของคุณก็จะเป็นของคุณ ดังนั้น ไว้วางใจค่ะ friendship มันขึ้นมาตั้งแต่ counseling แล้วเนาะที่คุณจะเจอคนที่จะให้ที่ปรึกษาที่ดีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเขาจะเป็นกัลยาณมิตรอะแตงกวาว่าคุณจะได้เจอหมู่มวล กลุ่มคนชุมชนใหม่ๆ ที่เป็นกัลยาณมิตรของคุณอะ แล้วมันจะทำให้คุณแบบว่าได้shift พลังงานไปใน way ที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะ บางคนอาจจะได้ออกเดทด้วยนะ จริงๆ จริง ๆ เหมือนกับ คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะไปออกเดท แต่เหมือนกับแบบคุณเริ่มไปมีcommunity ใหม่ๆ เริ่มเล่น เริ่มสนุก เริ่มมีเพื่อน แล้วก็เริ่มมีการนัดเพื่อน นัดไปนัดมาอาจจะไปเจอ <laughs> someone <laughs> อะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นนะคะ ซึ่งดี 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 เดี๋ยวเรื่องความรักค่อยมาดูกันใน EP เออไม่ใช่ EP ดูกันในหัวข้อถัดไป แตงกวาขอ move มาที่อันนี้บ้างแล้วค่ะ จะมาเปิด book กันนะ ปกติจะต้องมีคำถามเนาะ แต่ว่าก็เอาหัวข้อเรานั่นแหละเป็นคำถามนะคะ Instant Magic Oracle นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถามกันนะคะว่า สิ่งที่เราควรรู้นะคะ คืออะไร หรือว่าเทวดานางฟ้ามีอะไรที่อยากบอกเราแตงกวาได้ pop up คำถามหนึ่งขึ้นมานะ คือคำถามว่า คุณมาถูกทางแล้วหรือเปล่า Intuition challenge a clock Intuition challenge แล้วก็เป็นรูปa clock ก็คือนาฬิกา เออ เป็นนาฬิกาโบราณ เขาบอกว่า ว้าว มันตรงกันหมดเลย What does a clock mean to you? นาฬิกาหรือเวลาค่ะ มีความหมายยังไงกับคุณหรอแตงกวาว่าเขากำลังให้คุณกลับมาตระหนักเกี่ยวกับเรื่องคุณค่าของเวลามากขึ้น แต่ทำมันแบบให้สมดุลนะเนาะ แล้วเขาบอกว่า คุณรู้สึก connect กับรูปภาพนี้ยังไง อ่ะดูรูปนี้คำตอบอาจจะมากกว่าที่แตงกวาจะบอกคุณเนาะแต่ละคนไม่เหมือนกัน แตงกวาขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัด coaching หรือจิตวิเคราะห์ความฝันนะคะ ก็ add มาที่แอดบ้านอิ่มสุภกะนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ทุกๆ channel ทุกๆ แพลตฟอร์มของแตงกวาด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย